ณ วัดพระธรรมกายบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เริ่มต้นกิจกรรมงานบุญโดยพระครูวินัยทรปิยะปิยวาจโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบอสตัน ท่านประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านครับ ปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม อุทิศส่วนกุศลแด่พระเทพพุทธิวิเทศ อดีตประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และอดีตเจ้าอาวาสวัดพุทธาวาสฮิวสตัน รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมกันนี้คณะท่านประธานครับได้ทอดผ้าบังสุกุลถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นนะครับคณะท่านประธานในพิธีได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ครับพระมหาวุฒิพงษ์โชติชโยได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง การให้ผลของกรรมอันมาจากการกระทำด้วยกาย วาจา และใจของมนุษย์ ซึ่งภายหลังจากจบพระธรรมเทศนาครับ สาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันทุกท่านครับ